ไม่สามารถติดต่อกันได้แล้ว ไม่สามารถเห็นกันได้แล้ว ไม่สามารถสื่อสารกันได้แล้ว บางคน ช่วงแรกๆอ่ะ ยังมีตามดูคุณอยู่นะ ห้าวัน ห้าวันแรกเนี่ย ห้าถึงเจ็ดวันแรกเขายังตามดูคุณอยู่ แต่ว่าเขาได้แค่ดู ไม่ว่าจะพูดอะไร ตามยังไง พยายามจะสื่อสารยังไง ทุกอย่างถูกตัดขาดหมดเลย คุณไปถือศีล ถ้าทำได้นะ ส่งบุญให้เขาได้นะคะ ทำบุญกรวดน้ำส่งบุญไปให้ก็ได้ บุญ ถ้าคนคนนี้ล่วงลับไปนานแล้วจากคุณไปนานแล้วอะ แล้วคุณทำให้อ่ะ เดี๋ยวจะมีโชคนะคะ